สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่งานบุญผะเหวดนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเมืองค่ะ อยู่ตรงหอโหวดนะคะ สวยมากเลยนี่ เขาเฮ็ดดี อันนี้ดอกอะไร ดอกสะแบงหรือเปล่า น่าจะใช่ อันนี้อยู่ ในงานบุญผะเหวด เขาอหย่างเขาเอ่ย ข้าวเหนียว ปราสาท งานใหญ่ค่ะ งานยิ่งใหญ่มากนี่หอโหวด ให้ดูหอโหวดแต่ว่าย้อนแสงหน่อย เวทีกำลังตั้งนะคะ แต่ว่า คุณกั้นตองนะคะ มา เดินเล่นก่อน คนหลายแห้งค่ะ แล้วก็ม่วน งานยิ่งใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูหอโหวด นี่ ใหญ่ค่ะ ใหญ่อีหลี แต่ว่า จะ ถ้าขึ้นไปจะได้เสียค่าเข้า แต่ว่า คุณก็ต้องประหยัด ก็เลยไม่ขึ้น เดี๋ยวจะพาไปดูขบวนแห่ ขบวนแห่ผ้าป่านะคะ คนเยอะมากกลางวันเยอะมาก นะคะ ประเพณีอีสานเรานะคะ สนุกม่วนค่ะม่วนจอยๆนะคะ เดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่า เพราะมีกองยาว คุณกั้นตองทำช่องแทนคุณเต้นะคะ คุณเต้ติดภารกิจค่ะ คุณเต้เต้ไม่ได้ทำนะคะ แต่ว่าคุณกั้นตอง เบื่ออยากมีอะไรทำก็เลย หาอะไรทำค่ะ
ขอบคุณคร
เขาเข้าทางไหนัได้นี่
บ ขอบพระคุณสภ.เมืองร้อยเอ็ดนะครับขอบพระคุณครับ ทีมงานต่อไปสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดขอเสียงหน่อยเร็ว
ขบวนแห่
นำโดยท่านส จากสาโดดนะครับ
อยู่ข้างบึงพลานชัยนะคะ
จังหวัดร้อยเอ็ด
ตอนนี้
แล้วก็ท่านท่องเที่ยว
บึงพลานชัย
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
อยากย้ายมาอยู่ร้อยเอ็ดอ่ะ ให้ไปดูขบวนแห่ ขบวนแห่กองยาว ย้อนแสงจะเห็นไหม เวทีของเราตั้งอยู่ข้างหน้านะจ๊ะ มานะคะคืนนี้มวน
วัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง มาแล้ว
ขบวนกองยาวค่ะแห่ผ้าป่ามานะคะ
สุดยอดสุดยอดครับวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดครับยินดีต้อนรับครับ มาแล้วมาแล้ว
ผู้บ่าวกองยาวก็จะหักแห่
เจ้าภาพใหญ่นี่ค่ะวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะทำให้เกิดงานวันนี้ขึ้นมานะคะเป็นผู้ประสานงานทุกส่วนเลยนะคะกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ที่หอโหวต แบบเต็ม ใหญ่มากอยากขึ้นแต่ว่า มันต้องเสียค่าเข้าก็เลยไม่เข้า
เอากองย่าบนถามเพิ่นสิค่ะ
เพราะว่า คุณก็ต้องประหยัด
เมื่อไรสิ
เอาแล้วแล้ว
เงิน
ก่อนอยู่เอาเที่ยวเลยเหรอ
แล้วแล้ว เดี๋ยวไปนั่ง มันมีหลายต้นอยู่ทั้งหาทายอยู่หนึ่ง
โอ้โห และต้นไม้ได้
อันนี้เวทีของเรา
หลายต้นหลายต้น
เวทีกำลังตั้งนะคะวันนี้ปลอดฝนค่ะ
ครับ
ราชภัฏร้อยเอ็ดครับผมขอบคุณ
สาขาดนตรีศึกษานะคะไม่ธรรมดา
สวยอะอยากขึ้นอะ
อันไอโจอีแล้วก็เรียนจบอยู่นี่ค่ะ
ครับผม
ด้านบอก
เวทีกำลังตั้ง
โจอีได้หนิว่าธรรมดา
หากินได้แล้วเพื่ออาชีพแล้ว
ค่ะ ขอบคุณคุณสายบุญค่ะที่ร่างไว้กันเข้ามา5 บาท 10 บาท 100 บาท 1,000 บาทจะไปดูกันค่ะ
ห่อนแห้ง
ยาค่ะถนนว่า อยากให้บุญยากมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวจะกลับไปดู แดนเซอร์ทำอะไรกันนะคะ
ผู้ตีป้องนี่กันนั่งอยู่บนเท่า
มีป้าย
ว่าเป็นพุทธาวิเศษกับว่าผัน
อันนี้
ให้มันนั่งอยู่ว่าสันลำคล้องกันได
นี่ไงเจอตัวแล้วนางตัวดี
เอาพ่อแล้วพ่อแล้วที่รถวนไปเท่านั้น
เจอตัวแล้ว
ตีได้ตีจนได้บอกเศร้า
เจอตัวละค่ะอีตัวดี คุณเต้เต้ไปไหนมาคะ
เอาเดี๋ยวรอยอดรอยอดครับพี่น้องครับรอยอดจะน้อยเด้อ
วันนี้ถ่าย YouTube ช่องคุณยูเต้คุณเต้เต้ค่ะ
น้องหันจากตำรวจภูธรในน้อยจากน้องหันเนาะ
ไป
ครับ
ช้อปปิ้งมาค่ะอยากค่ะไปเกิด
จากตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนำโดยพลตำรวจตรีภูวิทย์เวชกามาเป็นบ่
หรือเปล่า เอสเตอร์กำลังนอนค่ะ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดครับ พร้อมด้วยนายตำรวจนะครับข้าราชการตำรวจทั้งหมดครับเดี๋ยวมากกันหลายครับต้นดอกไม้เงินมากกันหลาย
ว้า หนู ยังมาหาฉากยากลูก
แล้วก็มีวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ยังมาหาฉากยาก คือฝากออกมาเร็วแถบ
ครับท่านสมศักดิ์สาโดดนะครับ ขออนุญาตบันทึกภาพด้านหน้าด้วยครับเด้อ
ไปดูโรงลัง
ครับ ผู้ใดอยากมาต่อยอดกับยางมานี่ครับยางมานี่นะครับทีมงานการบิวตี้อยู่ไหม การบิวตี้อยู่ว่านั่นน่ะ
เพิ่นลบแดดอยู่
เอาเห็นยังอยู่จะบ่เมียบ้านก่อนเนี่ย
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
นะ บ่มีเมื่อยประเภทการบิวตี้บ่มีเมื่อย อันขณะนี้มันฝาหมอเฮียก็ย้อน
พี่หมาขยันจังเลยอ่ะ
ว่ามันเสียงดนตรี เอาขอบคุณนะครับขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ได้มาร่วม
ขยันจังเลย
มหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดจังหวัดร้อยเอ็ดเฮา
ช่อง YouTube พี่เต้เต้นะคะ
ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกท่านทุกหน่วยงาน
กลับมาทำแล้วนะคะ
ครับทุกองค์กร
กำลังถ่าย YouTube ค่ะ
ครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตำรวจจังหวัดร้อยเอ็ด
เต้เต้
นำโดยพลตำรวจตรีภูมิเวชกามากับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด
อีเต้แหม
แล้วก็นายตำรวจนะครับบุคลากรเจ้าหน้าที่ครับ
กำลังลงลาง
ยอดณตอนนี้ครับ 1,500,000 เศษครับพี่น้องครับ
รถพระมาแล้ว
1,555,228 บาท
กำลังลงเวที
ขอบคุณท่านรัตนทัศน์ศรีพลนะครับรองผู้การ มาในฐานะตัวแทนผู้การจังหวัดนะครับ แล้วก็ ยังมีท่านผู้กำกับนะครับ
อยากคืนหอโหวตแห้ง
ท่านผู้กำกับสภ.เมืองร้อยเอ็ดนะครับ
มาเสียเงินค่ะ
ท่าน
ต้องเซฟค่ะ
ชลิตศรีหานุ
ให้เจด้าสอนปีนขึ้น
ผู้กำกับการสภ.เมืองร้อยเอ็ด
ป้า
มาในฐานะของพันตำรวจตรี
จักบาท
ไม่รู้ไม่ได้ถาม
ศรีเทพมาท่านผู้การนะฮะมีสมังโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้ว
ถามเจด้าดูมันปีนขึ้นยากเพราะว่าจังซี่
ชุดสุรศรี นะ
ปีนขึ้นคือลิงนี่
ชุดสุรศรี ได้มือดีมาใหม่อีกหนึ่งคนด้วย มาเสริมพลังการปราบปรามโจรผู้ร้าย
สวยอ่ะ
นะให้เกิดความเข้มแข็งเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนได้เต็มพิกัดมากยิ่งขึ้น
ก็จะย้ายมาอยู่ร้อยเอ็ด
ผมไม่ตัวเองหน่อยครับทีมตำรวจ
สวยมากเธอสวยมาก
สภ.เมืองร้อยเอ็ดตำรวจภูธร ท่านรองเนี่ย ท่านรองก็ย้ายมาจากพนมไพร
อ๋อ
รองผู้กำกับเนี่ยมาใหม่เลย
มาแล้ว
เพิ่นกับมาพร้อมกันเพิ่นกับเมื่อพร้อมกันนะคะทีมตำรวจ
มี ฉมัง มาฉมังมาฉมัง
กับทีมราชภัฏมาน้ำ
ครับ
ไปแล้วนะคะ
กันเมื่อน้ำกันกันนะ
เดี๋ยวมาถ่ายดูใหม่นะคะ
อ๋อเพิ่นเป็นเนื้อคู่กัน
ขอบคุณ
ฝากติดตาม
ค่ะ
ขอบคุณนะ
ด้วยนะค
ท่านรองอธิการ
ครับ
ะ
เพิ่นว่าหมู่บ้าน